ทำนายดวงชะตาราศีกุมภ์ประจำปี 2567 ราศีกุมภ์ คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 14 กุมภาพันธ์ ถึง 13 มีนาคม ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนมกราคม เรื่องการงาน เรื่องเก่าๆจะวนเวียนมาอีกครั้ง โอกาสจะได้งานที่เคยทำมาแล้ว จะเจอคนคอยช่วยเหลืออุปถัมภ์ จะได้ทำงานใหญ่ระดับประเทศ งานที่เกี่ยวข้องกับงานต่างประเทศจะเดินหน้า ด้านการเงินจะเกิดโชคลาภแบบฟลุกๆ เงินที่ได้มาจากการเสี่ยงโชครางวัลเล็กๆ หรือเงินแบบไม่คาดฝัน เลขบ้าน เลขห้องจะนำโชค จะจัดการขายอสังหาได้สำเร็จ ด้านความรัก คนโสดจะได้เพื่อนคุยสายเปย์ แต่เขาน่าจะมีคนคุยหลายคนอยู่ ไม่ควรหวังจริงจัง คนมีคู่แล้วก็เจ้าแง่เจ้างอนกันรายวัน แต่เดี๋ยวก็ดีกัน ควรมีมุมส่วนตัวภายในบ้าน ลูกหลานมีความตั้งใจสูง ด้านสุขภาพ นอนไม่หลับ ละเมอ ฝันร้าย มีภาวะกรน ปวดเมื่อยเนื้อตัว ควรเสริมดวงด้วยการร่วมทำบุญกระเบื้องมุงหลังคา หรือทาสีโบสถ์ ถวายเชิงเทียน ให้เช็ดกระจกในบ้านทุกบาน ให้ใสสะอาดอยู่เสมอ แม้กระจกในตลับแป้งก็ต้องใสสะอาด เพราะสะท้อนเงาของเราเอง ดวงราศีกุมภ์ประจำเดือนกุมภาพันธ์ ด้านการงาน ในด้านดีมีคนเห็นความสามารถ มอบหมายงานสำคัญให้ แต่ในด้านลบต้องระวังการทำงานหามรุ่งหามค่ำ บริวารลูกน้องสร้างปัญหารายวัน ด้านการเงิน รายจ่ายมาแบบรัวๆ ทั้งรายจ่ายประจำและรายจ่ายจร สุขภาพร่างกายก็มีส่วนดึงเงินในกระเป๋าออกไปด้วย โชคลาภมาแบบทุกขลาภ การลงทุนได้ส่วนหนึ่ง ด้านความรัก คนโสดระวังรักคนที่ไม่ควรรัก คนที่เพิ่งคุย ถ้ายังไม่เปิดเผยออกสื่อ ก็มักจะคุยซ้อนอยู่ก่อนแล้ว ส่วนคนมีคู่ อย่าคิดวิตกจริตกังวลเกินเหตุ เพราะอีกฝ่ายไม่ค่อยเอาอกเอาใจ แต่อาจเพราะเขาอาจมีปัญหาส่วนตัว ให้ดูแลถามไถ่กัน แต่อย่าคาดคั้น ลูกหลานใจร้อนชอบลุย ด้านสุขภาพ ระวังเรื่องระบบความดันโลหิต แผลร้อนใน ไวทองเหงื่อออกตามร่างกาย ควรลดอาหารเผ็ดร้อน ควรเสริมดวงด้วยการบริจาคโลหิต ทำบุญกับผู้ป่วยตึกอุบัติเหตุ โรงพยาบาลทหารผ่านศึก หรือสนับสนุนงานฝีมือ ซื้อลอตเตอรี่ ใช้เคสมือถือที่มีลวดลายเหลือบทอง สีริ้วๆ เปลี่ยนกล่องใส่ทิชชู่ในรถเมื่อเริ่มเก่าและซีด ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนมีนาคม ด้านการงานจะได้ทำงานที่ถูกใจแนวได้ทั้งเงินและชื่อเสียง คิดว่าเปลี่ยนงานจะมีคนชักชวนไปร่วมงาน หรือว่าจะได้เริ่มโปรเจกต์ใหม่ๆกับคนรุ่นใหม่ไฟแรง ด้านการเงินจะได้ทำงานที่ถูกใจแนวได้ทั้ง ด้านการเงินก่อนลงทุนใดๆควรจะศึกษาตลาดให้รอบคอบเสียก่อน สนุกกับการหาเงินไม่เกี่ยงว่ารายได้มากหรือได้น้อย การลงทุนเสี่ยงโชคมีโอกาสได้มาจากเด็กๆบริวารนำโชค ด้านความรัก คนโสดให้หลีกเลี่ยงการพูดเล่นหยอกล้อกับคนมีแฟน เพราะจะเกิดการเข้าใจผิดแม้เราจะบริสุทธิ์ใจก็ตาม คนมีคู่ยังมีเรื่องตื่นเต้นกันอีกเยอะ หรือจะเปลี่ยนบรรยากาศด้วยการเปลี่ยนชื่อเรียกกันใหม่ก็ยังได้เลย จะวางแผนท่องเที่ยวด้วยกัน ลูกหลานเก่งเกินวัย ด้านสุขภาพแข็งแรงดี หรือถ้าป่วยก็เล็กน้อยฟื้นตัวได้เร็ว ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญถวายฟูกหรือบริจาคที่นอน เตียงนอน ให้ถูฝ่ามือให้เกิดความร้อน แล้วอ่างให้ทั่วใบหน้า ช่วยให้ใบหน้ามีเลือดฝาดเพิ่มออร่า ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนเมษายน ด้านการงานจะได้ตัดสินใจครั้งสำคัญในเรื่องงาน เช่น โยกย้าย ปรับตำแหน่ง หรือลาออกไปทำงานที่ใหม่ จะได้แสดงความสามารถพิเศษออกสื่อ ผลงานทางวิชาการจะก้าวหน้าได้ชื่อเสียง ด้านการเงิน หาเงินได้ใช้เงินเก่ง ได้ค่าในหน้า แต่จะหมดไปกับเรื่องกินเที่ยว การลงทุนต่างๆเข้าเป้า การเสี่ยงโชค เหมือนบุญหล่นทับ มีลุ้น ถ้าส่งชิงโชคต้องได้อย่างน้อยๆ รางวัลปลอบใจ ด้านความรัก คนโสดรักเขาชอบใคร ก็ได้แต่แอบไว้ในใจ เพราะยังไม่อยากมีภาระ ยังอยากกินเที่ยวตามใจฉัน ได้เพื่อนคุยแนวชวนเที่ยวมากกว่า ส่วนคนมีคู่ คู่รักคู่ครองตามใจ ว่าอะไรว่าตามกัน หรือคอยสนับสนุนให้กำลังใจและกำลังทรัพย์ คู่จะเดินทางไกลทั้งไม่มีปัญหา ลูกหลานอยากเข้าวงการบันเทิง ด้านสุขภาพ แข็งแรงดี แต่ระวังเรื่องการกิน การดื่มแอลกอฮอล์ ควรเสริมดวงด้วยการร่วมทำบุญกับมูลนิธิที่เกี่ยวข้อง สนับสนุนทุนสำหรับคนชรา หรือผู้ป่วยเกี่ยวกับรากฟันเทียม ฟันปลอม ให้จัดวางหนังสือที่เป็นแรงบันดาลใจไว้ในห้องทำงาน และเปิดอ่านบ่อยๆ เพื่อสร้างพลังในการงานและการใช้ชีวิต ราศีกุมประจำเดือนพฤษภาคม ด้านการงาน จะมีงานเข้ามาพร้อมกันหลายๆงาน ต้องบริหารจัดการงานให้ดี จะได้งานอย่างใดอย่างหนึ่งที่ไม่ค่อยถนัด ต้องใช้เวลาศึกษาหาข้อมูลเพิ่ม คนว่างงานจะได้งานที่ไม่ตรงกับสายที่เรียนมา หรือสายงานที่ไม่เคยทำมาก่อน ด้านการเงิน จะขยันหาเงินไม่หยุดไม่ว่าซ้ายขวาก็เอาทุกทาง จะได้เงินค่าคอมมิชชั่น เงินซื้อมาขายไป จะแบ่งขายที่ดินได้สำเร็จ การลงทุนได้มาหลายทาง โชคลาภได้ทั้งบนดินและใต้ดิน ด้านความรัก คนโสดระวังคนที่จะเข้ามาไม่ค่อยจริงใจ หรือมีคนคุยอยู่หลายคน ซึ่งสังเกตง่าย เพราะไม่ค่อยเปิดเผยเรื่องส่วนตัว คนมีคู่ คนรักคู่ครอง มีพฤติกรรมแปลกไปต้องคอยสังเกตดู แต่ไม่ควรจับผิดหรือพูดแซะ เพราะเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องส่วนตัวก็ได้ ลูกหลานใช้เงินเก่ง ต้องอบรมสอนเรื่องการออมเงิน สุขภาพระวังเรื่องนิ้วล็อก ตึงหัวไหล่ ปวดกระดูกข้อต่อต่างๆ ควรเสริมดวงด้วยการขอพรพระพุทธชินราช ไหว้พระราหู ขอพรพี่ไข่ หรือทำบุญบริจาคเงินกับเด็กด้อยโอกาส ลูกหลานคนงาน ใส่อัญมณีสีน้ำเงิน ไพลิน หรือใส่ชุดโทนน้ำเงิน ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนมิถุนายน ด้านการงาน จะมีความก้าวหน้าพร้อมภาระ จะได้รับการยกย่องชมเชย หรือได้รับรางวัลอย่างใดอย่างหนึ่ง ผลงานทางวิชาการจะก้าวหน้า การสอบแข่งขัน คู่แข่งมีกำลังสูสี คนว่างงานให้อัพความรู้แนวใหม่เพิ่ม ด้านการเงินจะได้ชื่อเสียงมากกว่าเงิน ชื่อเสียงจะมาเป็นที่มาของรายได้และผลประโยชน์ในอนาคต การทำงานกับหน่วยงานของรัฐต้องรอตกเบิก การลงทุนได้มากลางๆ โชคลาภได้เลขจากคนดังจากข่าว ด้านความรัก คนโสดคิดเยอะเลือกเยอะ หรือผู้ใหญ่จะช่วยแนะนำคนที่น่าสนใจให้รู้จัก มาดออกนักวิชาการ หรือภูมิฐานดี คนมีคู่ คู่ครองจะคาดหวังในตัวเรามาก หรือเข้มงวดในเรื่องที่เราไม่ถนัด ก็ต้องคุยกันให้ชัดเจน หาเวลาโรแมนติกกันสักหน่อย เพราะอีกฝ่ายอาจจะดูเครียด ลูกหลานต้องติวเข้มเรื่องเรียนหน่อย ด้านสุขภาพอาจจะมีปัญหาเรื่องปลายประสาทอักเสบ เส้นตึง ปวดร้าวต้นคอ ควรเสริมดวงด้วยการไหว้ราหู ร่วมทำบุญบริจาคสร้างศาลาริมทาง ทางเข้าวัดที่ธุรกันดาร บริจาคโซลาร์เซลล์ให้ตั้งหน้าจอมือถือเป็นรูปม้ากำลังวิ่ง 8 ตัว ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนกรกฎาคม ด้านการงานจะได้ใช้พรสวรรค์ในการสร้างงาน การขายงานที่คนเลียนแบบได้ยาก ถ้าเป็นนักพูดครูบาอาจารย์ไลฟ์สดยอดกดถูกใจสูงมาก งานฝีมือเอามาโพสต์ขายออนไลน์ คุณหางานใหม่ให้ดูให้ดี ด้านการเงินจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจเรื่องการเงิน อยากซื้อของที่จำเป็นพร้อมๆกัน การลงทุนหลายทางแต่ได้มาทางเดียว จะตัดสินใจขายบ้าน คอนโดแบบยอมขาดทุน โชคลาภมาจากเลขห้อง ด้านความรัก คนโสดระวังอย่าจับปลาสองมือ เพราะโอกาสหลุดมือไปเสียทั้งคู่ ระวังความหลังเก่าๆจะตามมาหลอกหลอน คนมีคู่จะต้องแบ่งเวลาให้ดี ระวังเรื่องภาระหน้าที่การงานและเวลาสำหรับคนในบ้าน หาไม่แล้วจะมีเรื่องหงุดหงิดมีปากเสียงได้ง่าย ลูกหลานจะติดเกม ด้านสุขภาพ มึนงง บ้านหมุน ใช้สายตามากเกินไป ควรเสริมดวงด้วยการปิดทอง9แผ่นรอบองค์พระ ถวายยาสามัญประจำบ้าน ไม่วางตุ๊กตารูปสัตว์ไว้ในห้องนอน หรือห้องนั่งเล่น หรือในรถมากเกินไป เพราะนอกจากจะมีฝุ่นแล้ว ยังไม่ส่งเสริมเรื่องความรัก ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนสิงหาคม ด้านการงาน จะมีคนเห็นความสามารถพิเศษแล้วเรียกไปทำงาน อย่าเพิ่งรีบปฏิเสธ แต่ให้เจรจาในข้อตกลงให้ชัดเจน คนทำงานประจำจะมีคนเห็นผลงานและพร้อมสนับสนุนเต็มที่ ด้านการเงิน การทำธุรกิจค้าขายคล่องตัวได้กำไรสูง การขายทรัพย์สินบ้านคอนโดจะได้ราคา การลงทุนเข้าเป้าหรือเกินกว่าคาดหมาย จะได้โชคลาภแบบแปลกๆ เช่น จู่ๆมีคนมาบอกเลข ด้านความรัก คนโสดจะได้เพื่อนคุยออกแนวโรแมนติก หรือมีพัฒนาการรวดเร็วมาก หรือได้คนคุยพร้อมเปย์ ส่วนคนมีคู่จะมีโชคผ่านมาจากคู่ครอง หรือเขาได้อะไรมาย่อมส่งผลถึงเราด้วย ลูกหลานจะคิดงานสร้างแบบใหม่ เด็กยุคใหม่ถ้าแนวทางดีก็ควรสนับสนุน หรือควรออกทุนให้ก่อน ด้านสุขภาพ ระวังการเหยียบพลาดตกจากที่สูง การดื่มแอลกอฮอล์เกินลิมิต บวมน้ำ ควรทำบุญเสริมดวงด้วยการทำบุญถวายชาจีน เครื่องดื่มสมุนไพร บูชาพระสังกัจจาย บูชาฮกลกซิ่ว ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนกันยายน ด้านการงานจะมีคนยื่นข้อเสนอใหม่ๆทางการงาน ให้ขอให้ศึกษาให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะรับปาก เพราะจะเป็นภาระผูกพันไปอีกนาน จะมีข่าวดีจากทางไกล คนว่างงานอย่ามัวแต่อยู่ใน safe zone ด้านการเงินจะมีรายรับหลายทาง ยังเอาตัวรอดเรื่องการเงินได้ดี แม้จะไม่ใช่เงินก้อนใหญ่ การลงทุนระยะยาวจะได้ผลดี ชื่อเสียงและพรสวรรค์ เป็นที่มาของลาภผลเงินทองมากกว่าการเสี่ยงโชค ด้านความรัก คนโสดใครทักมาก็คุยตอบ แต่ยังไม่ใช่ตัวเลือกที่ดีนัก เพราะคาดหวังสูงกว่านั้น คนมีคู่ระวังจะทะเลาะกันแบบ3วันดี4วันเถียง ขึ้นอยู่กับอารมณ์ โบราณว่าอีกฝ่ายร้อนมาเราต้องเย็น เรื่องหวานๆในชีวิตคู่ก็เบื่อเซ็งๆ ลูกหลานไม่ค่อย active ด้านสุขภาพ ระวังระบบย่อยอาหาร เครียดลงกระเพาะ ท้องอืด ควรเสริมดวง ทำบุญกับวัดที่มีท้าวเวสสุวรรณ ทำบุญกับศาลเจ้า โรงเจ บริจาคพัด ปลูกต้นกวนอิมหน้าบ้านเสริมโชคลาภ ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนตุลาคม ด้านการงาน ระวังว่าหัวหน้างาน ผู้ใหญ่จะเพ่งจับตาดูการทำงานมากเป็นพิเศษ ต้องรีบทำงานให้เสร็จทันเวลา ระวังงานจะพอก ไม่ควรแสดงความคิดเห็นพาดพิงบุคคลที่3 จะได้งานที่ค่าจ้างถูกมาก ด้านการเงิน รู้จักกินรู้จักใช้ แม้บางคนจะมองว่าตระหนี่ขี้เหนียว ไม่ควรให้ใครยืมเงินหรือตัดใจให้ไปจำนวนเล็กน้อย การลงทุนไม่เหลือกำไร โชคลาภควรเสี่ยงแต่น้อย ด้านความรัก คนโสดตั้งกำแพงไว้สูง จนไม่สามารถมีใครก้าวผ่านได้ ตัดความหลังฝังใจซ้ำซาก ทิ้งไปบ้างก็ได้ คนมีคู่ คู่ครองชอบจัดการกับชีวิต จู้จี้เจ้าระเบียบจนน่าอึดอัด ลูกหลานสอนให้รู้จักคุณค่าของเงิน ด้านสุขภาพ ระวังโรคที่เกี่ยวกับช่องท้อง กรดในกระเพาะอาหาร ลำไส้ ปวดหลังเพราะนั่งท่าเดิมนานๆ ควรลุกเดินทุกชั่วโมง ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญบริจาค ไม่ว่าจะโดยตรงหรือผ่านแอป ให้อธิษฐานจิตว่าเงินที่ได้มานี้ได้มาโดยสุจริต ขอทำบุญให้ได้รับอานิสงส์เดี๋ยวนี้เลย ใส่เครื่องประดับที่ทำมาจากโกเมน ไพลิน เน้นเครื่องประดับแนวแฟชั่นแปลกตา ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนพฤศจิกายน ด้านการงาน สิ่งที่หวังจะพลิกล็อก แต่อย่างไรเสียก็ต้องเดินหน้าต่อ เพราะยังมีหนทางอื่น มีโอกาสแสดงความคิดเห็นก็ขอให้กล้าๆหน่อย ถ้าหมดไฟให้คิดถึงเรื่องผลประโยชน์และรายได้ ด้านการเงิน ระวังเรื่องการเงินในอดีตจะย้อนกลับมาให้วุ่นวายใจ หนี้บัตรที่ผ่านไปนานแล้ว จะถูกทวงถามก็สู้กันไปเรื่องอายุความ การลงทุนไม่หวังมาก ก็ไม่เสียใจมาก โชคลาภยังไม่เข้ามือ ด้านความรัก คนโสดอย่าไปคิดถึงเขาเลย เพราะเขาไม่ใช่เนื้อคู่ ระวังจะไปรักคนที่ไม่ควรรัก คนคุยคนใหม่นิสัยรักง่ายหน่ายเร็ว คนมีคู่ให้ปรับอารมณ์ในเรื่องที่ไม่ค่อยแน่นอน แล้วผ่านจะทำให้ความรักไม่สงบสุข คู่ครองจะมีเรื่องไม่สบายใจ หรือป่วยไข้ต้องดูแลรักษา ลูกหลานอกหักเพราะรักแรก ด้านสุขภาพนอนไม่หลับซึมเศร้า ความเครียดสะสม ควรเสริมดวงด้วยการทำบุญด้วยอาหารที่ใส่ภาชนะสวยงามเข้าชุดกัน แล้วถวายวัดไป ควรแขวนพระปางสมาธิ พระปางประทานพร พระสายกรรมฐาน ดวงของราศีกุมภ์ประจำเดือนธันวาคม ด้านการงาน ระวังการถูกเอาเปรียบจากเพื่อนร่วมงาน หรือสร้างผลงานแต่คนอื่นได้หน้า กลางเดือนไปแล้วปัญหาต่างๆจะคลี่คลาย จะมีคนชวนไปทำงานที่ใหม่ แต่เหมือนหนีเสือปะจระเข้ ด้านการเงินต้องทบทวนเรื่องการใช้จ่ายให้มากขึ้น หรือตัดรายจ่ายที่ไม่จำเป็นออกไป คนที่อยากทำงานเสริมต้องดูเรื่องกำไรขาดทุนให้ดี การลงทุนระวังเข้าเนื้อ โชคลาภมาจากคนที่เคยช่วยเหลือ ด้านความรัก คนโสดมีคนเข้ามาแต่ก็ไม่ถูกใจ เพราะมีเรื่องให้ติสักเรื่อง คนเก่าๆที่เคยคุยจะหวนกลับ แต่นิสัยก็ไม่เปลี่ยน เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย คนมีคู่ ความสัมพันธ์กับคู่ครองถือว่าดีมาก มีอะไรให้แชร์ความรู้สึกกัน บอกรักกันทุกวัน เพิ่มสีสัน ลูกหลานว่านอนสอนง่าย ด้านสุขภาพ ปวดหลังลุกนั่งลำบาก ระวังอัมพฤกษ์ กระดูกพรุนต้องระวังการหกล้มให้มากๆ ควรเสริมดวงไหว้พระราหู ร่วมทำบุญบริจาคสร้างศาลาที่พักริมทาง ทำบุญกระเบื้องสีประดับโบสถ์วิหาร หลอดไฟที่บ้านอย่าให้ขาด หรือรีบเปลี่ยนทุกครั้ง นาฬิกาถ่านหมดก็ต้องรีบเปลี่ยน จบแล้วนะคะสำหรับคำทำนายดวงชะตาของราศีกุมภ์ประจำปี 2567 ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MadamKaye ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ